สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะวันนี้เรามา เที่ยวบ้าน อาจารย์เดียนะฮะ เดี๋ยว อาจารย์เดียเดี๋ยว
เป็นชาวนา
ไหนบอกไหนบอกผมว่าจะพามากินลาบเป็ด
เป็นชาวนาเอยเป็นนักดนตรีก็ยังได้มาแบกข้าวอีก
โอ้ย
พี่
อะไร
ตัวเฮาว่ามากินลาบเป็ดเงินผมบ่อายพะนะ
ดูดิ
รอเฮามาแบกเขากันรอบเลย
เออ
เอออาจารย์ครับ
ไอ้นี่เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
มันบอลลุงแซม
โอ้ยตายตายตายแล้วใครจะกล้ามาอีกเนี่ย ตายตาย
ขอโทษนะที่บอกว่าจะพามากินลาบเป็ด
ตายตายตาย ดีนะผมแบกไม่ไหวเนี่ยโอ้ยตายตายพระเอกกู พระเอกกูกำลังจะปลุกปั้นเนี่ยตายตายตาย
เย็นนี้ต้องได้มาลายแน่เลยพระเอกแซมเราเนี่ย
พระเอกโอ้ยเห็นไหม
เดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์ปากครับเนี่ย
เห็นไหมแม่ยังรู้จักพระเอกแซมเนี่ยเห็นไหม
จะไม่รู้
โอ้ยตาย เอาดิยืนหนึ่งดิ
มันเข้า
เอายูดัก
เอาลงให้จบ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้ยตายตายตาย
ไม่นั่ง
แล้วไอ้ยุงข้าวนี่ไม่ได้เลยนะมันอยู่สูงด้วยนะ ปกติมันจะเตี้ยกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
แม่นแม่น บ่ ไม่เราเขาบ้านเฮามันสูงสิเราพี่พี่วัด
ทำไมล่ะ
ออกกำลังแล้วเนี่ยมันกินข้าวแซ่บเลย แซมกินข้าวแซ่บ
อันนี้เขาเอาข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
ข้าวมะลิ
เอาข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวมะลิศรีสะเกษ
อ๋อข้าวศรีสะเกษด้วย
เออมาศรีสะเกษด้วย
โอ้ยตายแล้วใครจะกล้ามาในงานเนี่ย
ไม่ การที่ไปเป็นหมอลำกับแบกขึ้นกัน
ไม่
แม่ง แม่เหมือนกัน บอกว่าพี่ขับรถตามผมมาเลยนะตามมาเลย
เอาลุงหยอดน้ำมัดไม้มั่งด้วยนี่
โอ้ย
เมื่อกี้
เอาขึ้นมาครับ อันนั้นขึ้นมาครับ
อ๋อคืนค่ะอันนี้เป็นข้าว
ตาย
อะไรนะ
เห็นไหมโดนเขาหลอกมาเหมือนกันใช่ไหมเขาบอกว่ามันกินลาบเป็ดลาบเป็ด ดูดิ กี่กระสอบห้าสิบกระสอบ
ยืนหนึ่งมันเข้า
ยืน
ยืนเมากะคงไม่อาย เมื่อเจ้าผู้แขนป้อนไข่
นี่นะฮะ
ได้ยืนห้อง น้ำตาพังเงา
เร็วๆนี้นะครับจะได้ฟังเพลง cover จาก
ถ้ามากินลาบเป็ดจะไหนจะมาแบกสอบเขาเว้ย้
โอ ย
มันมาถึงจังหวะ
มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวปูป่ะ
บอบอยังบ่ยังเป็นในเขาธรรมดา
เอาไว้หันลักเขาปลูกอ่ะ
บอบอลูกมาที่ลงเอง
แล้วทำไมต้องยกสูงด้วย
มันได้บ่ได้แล้วครับปูครับปูครับปู
แต่ก่อนสูงกว่านี้อีก
เหรอ
ครับแอมอย่าไปหาเอามันหายอ่ะ
เทปูนขึ้นมาอีกพี่เป็นเนี่ย แต่ก่อนตรงนี้เป็นคอกวัว
โอ้
ข้างล่างเป็นคอกวัว
แล้ววัวไปไหนหมด
ขายแล้ว
ขาย
ไม่ไม่วันนั้นน่ะ ตอนนั้นผมจำได้ผมอายุสิบสี่สิบห้านี่แหละ อยากกินก้อย
เออ
ขายก้อยซอยไอ้มือแรกครับดอกอ่อถุงทองครับ อ่า ผมอยากกินผมอยากกินเอ่ออยากกินก้อยผมอยากกินซอยจุ
เออ เออ
ผมก็เลยแทงเอาตรงนี้เลย
เออ
แต่ผมก็เนี่ยปาด
อันนี้พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
เรื่องจริงครับ
ฆ่าจริงๆเหรอพ่อ
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
ไอ้ที่ไอ้ที่แต่ก่อนนี้เขาเลี้ยงเลี้ยงวัวหรือควาย วัว ก็คือพ่อกับแม่ขายวัว ส่งควายเรียน
โอ้ยควย
ใช่ไหม
ควยเรียนจบปริญญาตรีนะครับเออ
เออก็ขายวัวส่งควายเรียนจบปริญญาตรีมาเป็นนักดนตรี
มาเป็นนักดนตรี
ไม่ได้ใส่เลยดี
ไม่ได้ใส่เลย
เมื่อย
โอ้ย
เหมือนเราละ ลองกันกับจัดการเขาเลย
พี่ขอหนึ่งลูกหล่อๆเลยเอออันนี้ไหม
อ่ะ
ปืนอันนี้ไหมเขาเนี่ย
อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้วเอ
ครับไปยัง
อ เออเรียบร้อย
สู้ๆครับพี่แซมครับ ลาบเป็ดอร่อยแน่วันนี้
อ้าวเป็ดไม้ย่างนึ่งปลานิล
มาอะไรเยอะ แม่มาไล่พี่แซมไปเลย
โอ้
โอเคได้เลยมื้อแรง
แซมบอกว่าขอกินลาบเป็ดก็พอแล้ว อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ห่อนเลย
นี่ครับ
เรียบร้อยเรียบ อาบน้ำได้
อ่า อาบน้ำอาบน้ำนอนนี่แหละไม่ไปไหนแล้ว นอนนี่แหละไม่ไปไหนแล้ว นอนนี่แล้ว เอามาดูครัวกันบ้าง อ่าเดี๋ยวหาว่ามาแบ่งข้าวสารอย่างเดียวนี่ มือมือทอมของเราอาจารย์ทอมเรา
ใช่ครับผม
จับจับจับไม้ตีกลองตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็น
เป็นมีดอิโต้ครับ
มีโต้ สับเป็ดนะโอ้ย
สับเป็ดครับผม
เนี่ยโอ้ยตายอาจารย์นักดนตรีเรา ตอนนี้มาเป็นพ่อครัวหมดแล้วตอนนี้
ครับครับร่วมมือช่วยกัน
เราไม่ช่วยกัน
ครับผม
อะไรย่างครับวันนี้
เป่าแซกดีๆไม่ชอบ
ครับชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้เป่าทันเป็ดดีๆเยอะทำไมล่ะ
แล้วก็เขาเขาเรียกเชฟบูดนั่นเนี่ย เชฟบูดครับครอบครัว
อ๋อ
ในหม้อก็จะมีอะไรนี่ปลานิลแล้วก็ต้มเป็ดนะคะ
โอ้ย
มีอีกบ่
ตายแล้ว ดีนะเจอเจอระหว่างทางก่อน เอ้า
แม่มีใบพูดอีกบ่ครับ
อาจารย์เต๋า
ไปเอาตังค์ก็ได้มีใบนี้
เดี๋ยวกล้องหลบอยู่ตอนนี้ไม่เป็นไรโอ้เป็นไงอาจารย์เต๋า
มีของตังค์เลย
ไม่นอนเหรอ ไม่นอนเหรอ
กำลังกำลังจะนอนครับ
นี่ปิ้งเลยวะ
ปิ้ง
ปิ้งหมู
ปิ้งหมู
มันเป็นอันเนื้อเฮ็ดชาบูครับมันเหลือ
เฮซิโอภาษาไทยมาเลย
เออ
ปิ้งเนื้อ
อันนี้ต้มปลา
ปิ้งเนื้อ
ต้มต้มเป็ดครับ
ต้มเป็ดเหรออืม
ต้มเป็ดครับเปิดเบิ้งครับ
มันร้อนมันร้อน
ที่บ้านแถวบ้านเขาก็ได้มีใบพูดใช่ไหม
ร้อน นี่นะโอ้ยตายละ ผมมาอยู่ สายสาวน้อยเนี่ยอะไรเขาทำอะไรกินก็ต้องกินให้หมดอะ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยอร่อย ปกติพี่ไม่กินนะปกติพี่กินสปาเกตตี้สลัดผักพิซซ่งพิซซ่าแบบนี้อาหารแบบนี้นานๆที มันอยู่สาวน้อยเขาทำอะไรกินกินหมดทุกอย่าง แล้วนี่แหละครับแม่
หนีไปเป็นปีแล้วก็ยังเห็นว่าแบกเขาเราอยู่
อ๋อไปสีกิน
ปีที่แล้วคือบ่ได้หยากน้ำพอดหน่อยเลย หมดสภาพ
คุณมีอะไรจะอธิบายอีกไหม
ผมขอโทษที่โกหกทุกคน
<laughs> คือประมาณว่าข้าวห้าสิบกระสอบที่ไม่มีคนช่วยก็เลยให้หลอกมา
ใช่ก็เลยแบบหลอกมาหน่อยว่า
แล้วหลอกพี่ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานนี้เกือบพลาดท่าแล้ว
เอา
โอเคโอเค
ว่าเดียวไว้หลายหลายสามปีเขา ขายมันบ่มีหม่องตากมัน อืม
อืม
อืม อืม
เราจะไม่ไปฝั่งนู้นนะฮะ เราจะให้ครบแปดนาทีก่อนเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้น อ่ะนี่แหละครับมันบรรยากาศนะครับบ้านอาจารย์เดียนะฮะที่ แม่นี่ศรีสะเกษป่ะ ศรีสะเกษ อ่า ราศีสไลด์นะครับก็ ก็นี่นะ สนุกสนานกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยนะครับวันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับอาจารย์นักดนตรีนะก็ก็มีความสุขนะครับที่ว่าสนิทกับอาจารย์นักดนตรีไม่ใช่เลยนะผมถือกล่อง ไวไฟ ของบอสโจ มันต้องหาที่มุมสูงเนาะผมก็จะไปวางที่ชั้นอาจารย์นักดนตรีก็ ก็หลายวันนะอยู่กับอาจารย์นักดนตรีหลายวันก็ก็สนิทนะสนิทก็คือไปนั่งกับอาจารย์นักดนตรีก็สนิทเลยนะครับก็เป็นที่มาที่ไปที่ผมมาวันนี้นะก็มีความสุขนะฮะ มีความสุขมากๆนะครับก็และหลาก อืม
ก็ว่าดีด้วยนะ อืมว่าดีแล้วนะเพราะว่าไปกินแล้วต้องทานที่มันก็จะกินร่วมกันหน้าเขา
อร่อยอร่อยนะครับ
แน่ว่าได้เป็นลาบได้กัน
ไปอยู่เป็นเดือน